คราวนี้ผมจะมาแนะนำเรื่อง สีกับน้ำนะครับ ว่าเราควรใช้สีไหนดีนะครับ กับน้ำ อาอากาศกับน้ำนะครับ ถ้าเราแคสช่วงเช้านะครับ อากาศยังมัวอยู่นะฮะปลาอินทรีมันจะมองไม่ค่อยชัด พยายามหาสีที่ว่าเข้มๆไว้สีชมพูอะไรเงี้ยหลักๆเลยนะอินทรีจะชอบมากเช้าๆนะ สีชมพูแล้วก็ข้างๆแววเงี้ยครับ แล้วก็ สีที่ว่ามันเข้มๆครับสีน้ำเงินเงี้ยก็ได้ครับเช้าๆแต่เช้าๆเลยนะผมแนะนำเลยนะ พลาดไม่ได้เลยสีชมพูหลังชมพูนี่ ถ้ามีตัวเป็นโดนแล้วก็ พอสายติดเที่ยงติดบ่ายนะสีชมพูจะเริ่มทำงานไม่ดีแล้วเพราะว่าอากาศแดดมันจะสว่างขึ้นน้ำมันใสขึ้นปลาจะเริ่มกินเขี้ยวขึ้นคุณต้องหาสีปลาอ่าสีเหยื่อ ที่จะคล้ายกับตัวปลาทูหรือปลาซิกุลที่เราลอยนะครับให้มากที่สุดก็จะเป็นประเภทนี้ หลังดำนะครับเกล็ดเงินอะไรพวกนี้ครับแล้วก็สีน้ำเงิน นะฮะ เกล็ดเงินอย่างเงี้ยให้เหมือนลูกปลามากที่สุดปลาก็จะกินจัดชมพูนี่ถ้าติดบ่ายไปแล้วก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ละ จะสู้เป็นพวกสีอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยอย่างสีเขียวเงี้ยจะเหมือนกับตัวลูกปลามากที่สุดปลาจะชอบนะครับ นะฮะประมาณนี้ครับที่ผมใช้นะผมจะใช้หลักๆก็คือเช้าผมจะสีชมพูก่อนเลย ตีหัวเช้าเช้าแล้วก็เย็นเย็นที่ว่าใกล้โพเพปลาจะกินจัดอีก ช่วงเขาเรียกภาษาคนตกปลาเขาเรียกอะไรหัวน้ำดำปลามันจะกินสีชมพู แล้วก็ ช่วงเที่ยงบ่ายอย่างเงี้ยมันก็จะชอบสีที่เหมือนลูกปลา แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งบางทีเช้าเลยนะครับ น้ำมันจะใสมากบางวันนะ หัวเช้าเลยน้ำใสปลาก็จะไม่กินอีกสีชมพู ผมเคยเจอมาแล้วครับสีชมพูไงก็ไม่กินแต่จะกินประเภทพวกเนี่ยหลังดำ สีเงินหลังดำพวกเนี้ยสีเงินเงินอะไรพวกเนี้ยปลาจะชอบแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเราต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ เพราะว่าบางทีมันบางพื้นที่มันไม่ตายตัวนะครับพวกเนี้ย มันมันต้องค่อยๆศึกษาไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วมันก็จะบอกเราเองว่าเออเราควรใช้แบบนี้นะอุปกรณ์แบบนี้ นะครับ อืม สุดท้ายน่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะมีอะไรมาแนะนำ มากกว่านี้ค่อยๆไปเรื่อยๆครับมันจะ อ่าค่อยๆบอกค่อยๆได้กันไปถ้าใครมี ข้อสงสัยหรือว่า อยากถามข้อมูลนะฮะ Inbox มาถามกันได้ใน Facebook ผมนะครับกา ผมใช้ Facebook อยู่ชื่อประเสริฐนะครับแล้วก็มีเพจของ อร้านป้อมฟิชชิ่งนะครับ เข้ามาสอบถามกันได้ ผมจะบอกหมดนะครับเทคนิคเนี่ยผมจะไม่หวงสำหรับน้องๆนะครับเพื่อนๆที่อยากตกปลาทะเลมือใหม่นะครับ มันจะได้เปิดกว้างขึ้นนะฮะในในในการตกปลาสมัยก่อนที่เราจะอยากแรกๆเงี้ยอยากจะตกปลาเงี้ยเราไม่รู้จะถามใครไม่มีใครมาบอก อืมยังไงก็เข้ามา inbox สอบถามกันได้นะครับแล้วก็คลิปหน้าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกเหยื่อ jig ว่าคัน cast ใช้ยังไงคัน อ่ารอกตีเหยื่อ cast เนี่ยผมจะแนะนำแบบราคาไม่แพง ราคาถูกๆแล้วลองมาเล่นกันดูนะครับอย่าเพิ่งไปเล่นแพงมากให้เราชอบก่อนว่าสาย cast บางคนก็ไม่ชอบนะครับมันเหนื่อย บางคนก็จะชอบเป็นสไตล์ jig ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง cast ก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับ นะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับกับร้านป้อมฟิชชิ่งนะครับของผมอยู่อำเภอท่าชนะนะครับก็มี อุปกรณ์ตกปลาครับจำหน่ายราคาไม่แพงแล้วก็มีเรือนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจชอบ สไตล์ jig cast นะครับผมมีเรือบริการ หมายที่ผมไปก็คือเกาะว่าวนะครับแล้วก็หน้าเกาะเต่าอะไรเงี้ยแล้วก็ ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือหน้าท่ากระจายครับ คือเป็น หมายธรรมชาติมีกองปะการังเทียมอะไรเยอะแยะมากมายเป็นร้อยๆกองเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้ กับร้านป้อมฟิชชิ่งนะครับ
เที่ยวสุราษฎร์แนวใหม่ สะใจและสุดคุ้ม ทั้งไปหมู่เกาะ full moon party ดำน้ำดูปะการัง พายคายัก เดินป่าและแคมปิ้ง ความสนุกสุดๆ ของร้อยเกาะแอดเวนเจอร์ รอคุณอยู่ที่อำเภอท่าชนะ โทรเลย ศูนย์ เก้า หก หก ห้า สี่ สอง สาม สอง เก้า